ชายวัย 30 นะคะ ทำกรมธรรม์แบบ AIA Unit Link ค่ะ ประกันควบการลงทุนนะคะ ก็จะมีผลประโยชน์นะคะ เส้นสีฟ้าคือคุ้มครองกรณีพิการทุพพลภาพนะคะ เริ่มต้นที่ 800,000 เอ้ย เริ่มต้นที่ 1,200,000 บาทค่ะ แล้วตอนอายุ 40 เนี่ย ก็ลดเหลือ 800,000 นะคะ เพราะอายุมากขึ้นอาจจะไม่จำเป็นต้องคุ้มครองเยอะเนื่องจากภาระทางครอบครัวเริ่มหมดไปนะคะ แล้วก็อายุ ประมาณ 54 55 เนี่ยค่ะ ลดความคุ้มครอง พิการทุพพลภาพกับชีวิตเหลือ 500,000 ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อายุ 55 เนี่ย ลดความคุ้มครองเหลือ 60,000 นะคะ เส้นสีแดง เส้นสีแดงคือกรณีเสียชีวิตค่ะ เสียชีวิตก็จะเอาเส้นสีฟ้ารวมกับมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนหรือ NAV คือเส้นสีเหลืองเนี่ยนะคะ สีเหลืองกับสีฟ้ารวมกันก็เลยเป็นเส้นสีแดงค่ะ กรณีพิการทุพพลภาพ บริษัทจะจ่ายเส้นสีฟ้าให้ก่อนนะคะ แต่เส้นสีแดงคือประกันชีวิตก็ยังอยู่นะคะ ในตัว Unit Link นี่ก็จะตอบโจทย์ตามที่คุณลูกค้าต้องการ ก็คืออยากได้คุ้มครองพิการทุพพลภาพด้วย อยากได้ประกันชีวิตด้วยนะคะ ก็สีฟ้านี่ก็จะเป็น 2 in 1 เลยค่ะ แล้วกรณีเรารับไอ้สีฟ้าไปแล้ว สมมติว่ารับไป 1,200,000 หรือรับไป 800,000 แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เสียชีวิตก็ยังมีทุนชีวิตที่เราลดลงเหลืออยู่ แล้วก็รวมกับเส้นสีเหลืองนะคะ ก็คือมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนที่หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วบริษัทนำเงินไปลงทุนต่อให้นะคะ เช่น อายุ 60 เนี่ยค่ะ คุณลูกค้าก็จะมีเงินเก็บยามเกษียณประมาณ 700,000 กว่า สีเขียวคือเบี้ยประกันที่คุณลูกค้าจ่ายไปนะคะ สีแดงคือทุนชีวิต เพราะว่าตอนอายุ 60 เนี่ย คุณลูกค้าเหลือทุนชีวิตพิการทุพพลภาพ หรือเสียชีวิตแค่ 60,000 บาทค่ะ แล้วก็จะมี มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุน ซึ่งตลอดระยะเวลาไม่เคยถอนเลยมาถอนเอาตอนอายุ 60 นะคะ จะถอนหมดเลย 700,000 กว่า หรือจะถอน เป็นหลักหมื่นหลักแสนก็ได้ ถอน 60,000 ถอน 100,000 ออกไปใช้ก่อนก็ได้ หรือจะถอนทั้งหมด 700,000 กว่าก็คือปิดกรมธรรม์เลย ก็ตามสะดวกเลยนะคะ ถ้าไม่ทันถอนแต่มีปัญหากับชีวิตก็จะให้เส้นสีแดงตามนี้นะคะ แล้วก็ มีคุ้มครองกรณีชดเชยรายวันวันละ 1,000 บาทค่ะ มีคุ้มครองกรณี 40 โรคร้ายแรงตรวจเจอระยะแรกนะคะ จ่ายให้ก่อน 120,000 ระยะลุกลามให้อีก 300,000 นะคะ แต่ถ้าตรวจเจอระยะ ลุกลามก็คือระยะ 3 และ 4 เลยเกี่ยวกับโรคร้ายแรงนะคะ อย่างเช่นโรคหัวใจขาดเลือด โรคมะเร็ง โรคอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน หรือตาบอดสองข้าง หูหนวกสองข้าง ขาขาดสองข้าง อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะให้ไปก่อนเลยนะคะ 300,000 บาทค่ะ แล้วก็มีกรณีนอนโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็ง โปลิโอ ถุงลมโป่งพอง กล้ามเนื้อเสื่อม ตับแข็ง แล้วก็การตรวจเจอมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้นระยะ0เลยนะคะ ระหว่างนอนก็ให้คืนละ 3,000 บาทนาน 500 คืนนะคะ เบี้ยประกันตัว โรคร้ายแรงกับตัวมะเร็งเนี่ยจะเพิ่มตามเรทอายุนะคะ เช่นอายุ 36 จะเพิ่มทีหนึ่ง อายุ 41 ก็จะเพิ่มอีกทีหนึ่ง ก็คือเฉลี่ย 5 ปีครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตามเรทอายุเนาะ อย่างของลูกค้า 30 ก็จะเพิ่มอีกทีตอนอายุ 36 นะคะ เบี้ยประกันโดยรวมก็อยู่ที่ 23,085 บาทนะคะ ก็จะมีเงินที่ นำไปลงทุนแล้วก็เอาไปคุ้มครองชีวิตให้ด้วยคือตัว 20,000 นี้นะคะ ส่วนอีก 3,000 กว่าบาทเป็นเงินคุ้มครองเกี่ยวกับชดเชยรายวันนะคะ โรคร้ายแรงตัว 3 ตัวนี้ไม่ได้นำไปลงทุนนะคะ ถ้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็แจ้งได้เช่นกันนะคะ อันนี้ถ้าไม่มีถอนเลยนะคะ อายุ 98 เนี่ยค่ะ 96 98 เนี่ยก็ถอนได้ 600,000 กว่านะคะ ถ้าไม่ถอนเลย ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ตรงเป็นเงินออมไปในตัวนะคะ แล้วก็คุ้มครองชีวิตด้วย แล้วก็คุ้มครองพิการทุกพลภาพด้วย เส้นสีเหลืองเนี่ยแรกๆก็เบิกถอนได้แต่เราไม่แนะนำให้ลูกค้าถอนเนาะ เพราะว่าเงินประกันชีวิตเนี่ยเราเอาไว้เป็นเหมือนแก้มลิง เหมือนเป็นเงินที่เอาไว้จำเป็นจริงๆ เมื่อ ตอนแก่ตัวหรือตอนที่ทำงานไม่ได้อย่างน้อยก็มีเงินก้อนสุดท้ายไว้ให้คุณลูกค้าใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะตัวอย่างผลตอบแทนก็คือ 5% นะคะ ที่ให้คุณลูกค้า ดูนะคะ เพราะว่าตามท้องตลาดเนี่ย ผลตอบแทนมันก็เกินอยู่แล้วนะคะ ถ้าอย่างอยู่ตลาดหุ้นเนี่ย ถ้าเราออมไปเกิน 20 ปี อัตราการเสี่ยงต่อการขาดทุนมันก็จะต่ำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการลงทุนในกองทุนรวม AA Unit Link เนี่ยค่ะ เป็นการวางเงินระยะยาวนะคะ 10-20 ปีนะคะ แบ่งเงินเป็นก้อนๆนะคะ เงินที่จะใช้ปัจจุบันคุณลูกค้าก็เอาไว้ธนาคาร เอาฝังองค์ฝังดินก็แล้วแต่เลยนะคะ